หรอ
มาลงไหน นี่ไหม
เลือก เลือกเลย
นี่ดีกว่าไหวปะวะใหญ่ไปปะวะตรงนี้แล้วกันนี่โกดังปะวะลงได้ไหม
ไม่รู้ มึงให้กูลงไหนกูก็ลงอะ
มีคนลงนะน่าจะลงเมืองมีคนลงว่ะหกอ่องสี่คนเลย
มึงกับเราล่ะ
ไม่มั่นใจ
ได้เจอ
เออเมืองเราอะแหละ
เจอกู กูงัดเลยนะ
ไหวปะล่ะไหวก็ลงลงดาดฟ้าไงไอ้เหี้ยมันได้ปืนแล้วด้วยไอ้สัตว์
กูได้ กูก็ได้ กูก็ได้ กูก็ได้
เฮ้ยโหลดแมปอะไรวะ
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
ในบ้าน
ไม่ใช่ไม่ใช่เพื่อนกู
น็อกสอง
ไปเพื่อน
อีกตัวหนึ่งเลยตัวหนึ่ง
เก็บปืนเลย
เนี่ยในบ้านเนี้ยพี่ยิงน็อกไว้ตัวหนึ่ง เฮดช็อต
นี่เนี่ยมาเอาละกระสุนกระสุนกระสุนเขียว
เฮ้ยไอ้เหี้ยคนนี่ว่ะน็อก
ที่ไหนวะไม่มีของเปล่า
ไม่มีกูขอต่อยมันนะ
เอาเลย
ขวาตัวหนึ่งขวาสองบ้านฟ้าเหรอ
ให้คุณหกมา
เอาเหี้ยมีคนลงกับกู
ตรงไหนวะกล้อง
เสียงวิ่งไปแล้ว
อ้าวพูดทำไม
ไง
เอาเรื่องวะเพื่อนกู
ไอ้สัตว์เอาชุดเขียวมาให้กูใส่อย่างงี้เจอกูต่อยแน่เจอกูต่อยแน่นี่นี่นี่
รัก
นี่ต่อยแน่
เธอสิที่รัก
สวยเอาหมัดต่อยมันให้ตายไปเลยไอ้น้อง
แตงโม
หมายถึง
เออ
หมายถึงลูกแตงโมเหรอ
ไม่ใช่
นั่นคืออะไร
กูจำรูปอยู่ไอ้สัตว์
อ๋อไอ้เหี้ยเอ้ย มาดิเย็ดแม่
เบียดเบียดลงไป
ต่อยต่อยต่อย
เออไอ้สัตว์
ตรงเลยแถวนี้ไม่ใครหาเอาหา
เอา qualify มาเลย
มาดิเย็ดแม่ ตามนี้อยู่ดีไหมน่ะ น็อกอีกหนึ่ง
ตรงมาคนเต็มเลย
แล้วมึงจะบีบ แล้วแล้วมึงจะบีบแต่เรียกของมึงมันทำไมนะ
พี่จอดให้หน่อยดิ
เฮ้ยข้างล่างข้างล่าง อะไรไหมไหม
จอดยิงมัน
มันวิ่งอยู่พี่พี่ขับคนขับขับขับไปขับไป
อุ้ยอุ้ย
มอบมอบมอบจะปะ
ไม่ไหววะ
ปั๊มแล้วขึ้นรถแล้วขับไปชน มันมีโคไกลกว่าเรา
ช่วยยิงหน่อยช่วยยิงหน่อยช่วยยิงหน่อย
มีแค่นี้รอดอะตอน
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
ไหว
โดนเฉยเยี่ยวโลกูอะ
เดี๋ยวก็มารถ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 
เราลุมมันสองทางทำไมเราเสียเปรียบถามจริง
โอ้ยโอ้ย โอ้ยยางแตก
หลุดใช่ไหม
ตายแล้วนะ เกิดตรงบ้านอ่ะ